สวัสดีครับนักเรียน โอเคครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ มาดูกัน ธาตุ ที สองสามสี่ ครับ เป็นธาตุกัมมันตรังสี สลายตัวดังสมการต่อไปนี้นะครับ ก็มีสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง และสมการที่สาม สิ่งที่โจทย์ถามสำหรับข้อนี้เลยนะครับ ก็คือผลต่างของจำนวนนิวตรอนของธาตุ D และ E เป็นเท่าใด อืม มาดูสมการกันก่อน สมการนะครับ สาม สมการนี้ ไม่ได้ยากเลยครับ โอเคครับ ที สองสามสี่ เปลี่ยนเป็น x สองสามสี่ นะครับ โดยข้างล่างเป็น เก้าสิบ กับ เก้าสิบเอ็ด ถูกไหม แล้วได้เป็น A กับแกมมา ซึ่งปกติแกมมานี้นะครับ ก็คือเป็นพลังงานเฉยๆ ไม่มีมวล ไม่มี อ่า ไม่มีเลขมวล เลขอะตอมนะ ดังนั้นแกมมาตรงนี้เป็นพลังงานเฉยๆ เราจะดุลสมการยังไงครับ เราดุลสมการครับ คือแค่ทำให้เลขอะตอมกับเลขมวลของฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากัน โดยใช้ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ลูกศรเนี่ยผ่าครึ่งแบ่งแบบนี้ครับ นี่คือฝั่งซ้าย อีกฝั่งคือฝั่งขวา ดังนั้นข้างบนนะฝั่งซ้ายเป็น สองร้อยสามสิบสี่ ฝั่งขวาเป็น สองร้อยสามสิบสี่ ดังนั้น A ของเราครับ เป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็ต้องเป็นศูนย์ถูกไหมครับ เพื่อที่จะให้มันเท่ากัน ดูต่อครับ ฝั่งซ้ายข้างล่างเป็น เก้าสิบ ฝั่งขวาเป็น เก้าสิบเอ็ด นะ แสดงว่าข้างล่างครับของ A ต้องเป็น ลบหนึ่ง หรือว่าแบบนี้ครับ มันคือตัวบีตานั่นเองนะครับ มันคือตัวบีตานั่นเองนะครับ นี่คือค่าของบีตา ต่อมาดูสมการที่สองครับ แน่นอน ตัวนี้คือพลังงานเช่นกันใช่ไหม ดังนั้นไม่มีเลขมวลมีไม่มีเลขอะตอมครับ ก็ตัดทิ้งไป ปกตินะครับบีตานะครับ มวลเป็นศูนย์นะครับ เลขอะตอมนะเป็นลบหนึ่ง แบบนี้เลยนะครับ ข้างบนเป็นศูนย์ข้างล่างเป็นลบหนึ่ง ดุลสมการเหมือนเดิมครับ ข้างบนครับก็ต้องเป็นเลขอะไรครับของ d dog สองร้อยสามสิบสี่ ข้อนี้ง่ายมาก ข้างล่างครับก็ต้องเป็น เก้าสิบ เก้าสิบ ลบหนึ่ง ไม่ใช่นะ เก้าสิบ ลบหนึ่ง เหลือ แปดสิบเก้า นะ ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบสอง ใช่ไหม เก้าสิบสอง ลบหนึ่ง เหลือ เก้าสิบเอ็ด เท่ากันละ โอเค เราทราบแล้วครับ ดังนั้นเอาข้อมูลที่เราทราบมาใส่ในสมการที่สาม ก็ดีนะเป็น สองร้อยสามสิบสี่ ข้างล่างเป็น เก้าสิบสอง E ครับไม่ทราบ อัลฟา อัลฟานี้คือชัดเจนเรารู้ครับ มันคือฮีเลียมถูกไหม ซึ่งปกติฮีเลียมครับ ก็คือจะมีเลขมวลและเลขอะตอมก็คือ สี่ ด้านบน สอง ด้านล่าง ดังนั้นดุลง่ายขึ้นแล้วครับ ดุลง่ายขึ้นแล้ว E ก็ต้องเป็นข้างบนนะ สองร้ อยสามสิบ ถูกไหม ข้างล่างครับเป็น เก้าสิบ โอเค นี่คือเราทราบข้อมูลหมดแล้ว ต่อมาเขาต้องการผลต่างนะครับของนิวตรอนของธาตุ D และ E โอเคครับ เราก็ไปเจาะจงที่ D กับ E ครับ นิวตรอนคิดยังไงให้ความรู้เพิ่มเติมครับ ข้างบนตรงนี้คือจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอนถูกไหม ข้างล่างครับก็คือจำนวนโปรตอนอย่างเดียว ดังนั้นถ้าเราต้องการทราบจำนวนของนิวตรอนของธาตุ D dog ก็เอาข้างบนครับ สองร้อยสามสิบสี่ ลบด้วยข้างล่าง เก้าสิบสอง ถูกไหม สี่ลบสองเหลือสอง ข้างบนก็จะเป็น สิบสาม เก้า อ่า สิบสามลบเก้า ก็เหลือสี่ ตรงนี้เหลือหนึ่ง แสดงว่านิวตรอนของธาตุ D นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครูเขียนตรงนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาก่อน ข้อนี้ง่ายนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต่อมาครับ นิวตรอนของธาตุ E เราก็เอา สองร้อยสามสิบ ลบกับ เก้าสิบ ถูกไหม ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ถูกไหมครับ โอ้ ง่ายเลยครับ นิวตรอนของธาตุ D เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบ นิวตรอนของธาตุ D เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง และของธาตุ E เมื่อกี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แสดงว่าผลต่างมันคือเท่าไหร่ครับ เมื่อเอามาลบกันผลต่างมันก็คือ สอง นั่นเอง ข้อนี้ตอบได้เลยครับว่าตอบคอควาย โอเคนะครับ ข้อนี้ไม่ยากก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะ ฝากนักเรียนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ